สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับ ไม้ในกลุ่มโคโลคาเซียนะครับไม้ตัวนี้นะครับมีอยู่หลายตัวหลายสายพันธุ์มากนะครับ มีทั้งตัวที่ ราคาถูกแล้วก็ราคาแพงนะครับ ไม้ตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ออย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตัวนี้ก็เป็น Black Magic นะครับ Black Magic ตอนนี้ไม่มีราคาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ครับ ก็เป็นหลายๆตัวนะครับ ตอนนี้ราคาถูกลงมาก จนตามตลาดต้นไม้ทั่วไปเนี่ยไม่เกือบไม่มีขายเลยนะครับ อันนี้เป็น ไว้ลาวานะครับ ไว้ลาวาตัวนี้มีราคาสูงมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ ราคาตกไม่มีราคาเลยอ่าอันนี้ผมปลูกไว้นะครับ เป็น หน้ากากฟาโรห์นะครับ หน้ากากฟาโรห์นี้เมื่อก่อนก็มีราคาถึงเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าไม่มีราคา ต้นนี้ปลูกไปปลูกมามันฝ่อนะครับ ก็คือยิ่งปลูกต้นมันยิ่งเล็กลง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมูอิซันไรส์นะครับ ก็เป็นโคโลคาเซียไม้สวยอีกตัวนะครับ ยิ่งปลูกยิ่งเล็ก ยิ่งปลูกยิ่งฝ่อนี่ครับ จากต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆ ตอนนี้ก็เหลือใบเดียวสองใบเล็กๆ อ่า วันนี้ผมจะมาฟื้นฟูจะมาเปลี่ยนสภาพ โคโลคาเซียสองตัวนี้นะครับ อ่า และนี่แหละครับผมได้ถอนมันขึ้นมานะครับ ถอนแล้วก็เอามาล้างราก นี่ก็จะพบว่า ลำต้นนะครับ ลำต้นของเขา หัวจะเน่านะครับ หัวเน่า เนี่ยครับ อย่างต้นสีดำต้นนี้ก็เป็นหน้ากากฟาโรห์นะครับ นี่ครับเน่า แม้กระทั่งไหลที่จะ ออกไปเป็นลำต้นใหม่นะครับ เป็นต้นอ่อนก็เน่าเหมือนกันนะครับ อาจจะเกิดจากการ ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ หรือว่าเป็นปุ๋ยคอกนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการสันนิษฐานนะครับ อาจจะเป็นการใช้ปุ๋ยคอกหนักไป อาจจะเป็นการใช้กาบมะพร้าวสับเป็นวัสดุปลูกนะครับ วันนี้ก็จะมา เนี่ยครับ ใช้เป็น อ่า น้ำยาเร่งรากนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็มาใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้ก็แช่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ก็ข้างขวดก็จะมีวิธีการใช้นะครับ นี่ครับ ล้างเอาที่เน่าๆ ล้างเอาที่ อ่า เน่าๆออกนะครับ แล้วก็แช่น้ำยาเร่งราก อันนี้ก็เป็นวัสดุปลูกตัวใหม่ของผมนะครับ ผมจะนำมาปลูกในวัสดุตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนกับใบก้ามปูหมักนะครับ วัสดุปลูกแค่สองส่วนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวเพิ่ม คือเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์เนี่ยก็จะ มาทดแทนกาบมะพร้าวสับนะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้กาบมะพร้าวสับเป็นช่วยให้ดินโปร่งนะครับ วันนี้จะใช้เป็นเพอร์ไลท์นะครับ ส่วนปุ๋ยคอกผมก็ไม่ใช้นะครับ รอบนี้ผมจะใช้เป็น ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ เป็นปุ๋ยอ่อนๆนะครับ คิดว่าใช้ปุ๋ยคอกหนักไปนะครับ ในครั้งที่แล้ว วันนี้ก็จะมาผสมดินปลูกใหม่นะครับ นี่ครับ ใช้สูตรดินโปร่งโดยใช้เพอร์ไลท์เป็นตัวช่วยนะครับ เพอร์ไลท์นี้เขาจะมีอายุการใช้งานที่นานนะครับ ส่วนกาบมะพร้าวสับนะครับ มัน ใช้ได้ไม่นานนะครับ แช่น้ำหรือว่าโดนน้ำสักหน่อยมันก็จะ กลายเป็นดิน แล้วก็จะกลายเป็นดินเหนียวไปในที่สุดนะครับ ซึ่งจะไม่เหมาะกับต้นไม้ในบางชนิดนะครับ นี่ครับผสมให้เข้ากันนะครับ ก็ หลักๆก็มีสี่ส่วนนะครับ มีดินร่วน มี ใบก้ามปูหมัก แล้วก็เพอร์ไลท์และมูลไส้เดือนนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ใช้กระถางใบเดิมนะครับ ใช้กระถางใบเดิม แต่เปลี่ยน วัสดุปลูกนะครับ ก็รองก้นกระถางด้วย ใบก้ามปูหมักเหมือนกันนะครับ จากเมื่อก่อนรองกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ วันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ กาบมะพร้าวสับมาปลูกกับโคโลคาเซียนะครับ มาปลูกกับหน้ากากฟาโรห์หรือว่ามูอิซันไรส์เนี่ยให้ผลไม่ดีเลย วันนี้ก็จะมาฟื้นฟูไม้สองต้นนี้แหละครับ ที่จริงราคามันก็ ไม่ได้แพงนะครับ ราคามันถูกมากนะครับ แต่อันนี้ผมก็ซื้อมาตั้งแต่ไม้ยังมีราคาอยู่นะครับ ก็เกิดนึกเสียดายนะครับ ถ้าปล่อยให้มันตายหรือปล่อยให้มันเน่าไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมาฟื้นฟูต้นนี้นะครับใครที่ ยังไม่มีไม้โคโลคาเซียนะครับ ก็หาซื้อหามาปลูกกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็ราคาถูกลงมากนะครับ ถูกลงจนบางสวนทิ้งไปเลยนะครับ ไม่มีใครเลี้ยง ไม่มีใครเล่นนะครับ จากที่ราคาหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับ เมื่อก่อนนะ ก็ตอนนี้ หลักร้อยก็เก่งแล้วเก่งแล้วนะครับสำหรับไม้โคโลคาเซีย เนื่องจากว่ามันขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ทีละมากๆเลยนะครับ ไม้ในกลุ่มโคโลคาเซียนะครับ แต่ตัวใหม่ๆนะครับ ตัวใหม่ๆที่ผสมขึ้นมาใหม่ ก็ยังมีราคาอยู่นะครับ บางตัวเป็นไม้โคโลคาเซียตัวใหม่ที่ผสมให้มีสีสัน ให้มีสีสวยนะครับ แต่ตัวเดิมๆนะครับ อย่างเนี่ยหน้ากากฟาโรห์อย่าง ไวลาวาเนี่ยครับ คือยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยราคาจะสูงจริงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยราคา จับไม่ได้เลยนะครับ ถูกมากๆ จน หาซื้อได้ยากนะครับ ก็ว่ากันได้นะครับ ก็คือทำแล้วไม่มีคนซื้อนะครับ สวนเขาก็ทิ้งเขาก็ โละทิ้งหมดนะครับ อ่าของผมก็จะมาฟื้นฟูสองต้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าสองต้นนี้เป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะครับ ถ้าปลูกให้เขางามเนี่ยก็มันเคยงามนะครับ ไม้สองต้นนี้ของผม แต่ปลูกไปปลูกไปนะครับ ขาดการดูแลก็ว่าได้เนี่ยครับ ปลูกเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำยาเร่งรากนะครับ ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ผสมน้ำให้เจือจางแล้วก็นำมารดกับ เจ้าสองต้นนี้แหละครับ เนี่ยครับ คลิปนี้ก็เป็นการ ฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูต้นไม้โคโลคาเซียนะครับ ไม้โคโลคาเซียก็มีหลายๆตัวนะครับ อย่างเล็กเมจิกตัวนี้ ราคาเนี่ยไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็เลมอนลาม ก็เป็นหลายๆตัวนะครับ ที่ผมเคยเลี้ยงเคยสะสมไว้นะครับ ซึ่งสีสันมันก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิดนะครับ นี่ครับปลูกไว้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอ่าก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูฟาร์มเจริญงอกงามของไม้สองตัวของผมสองตัวนี้นะครับ